บนโซเชียลมีการแชร์ หก สัญญาณอันตรายเสี่ยงภาวะหยุดหายใจขณะหลับที่มีตั้งแต่การนอนละเมอไปจนถึงอาการปากแห้งคอแห้ง หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์ครับ หก สัญญาณอันตรายบอกการเสี่ยงต่อภาวะหยุดหายใจขณะหลับที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
จริงนะก็หมายถึงว่าเป็นสัญญาณที่มักจะเป็นอาการที่คนไข้มีแล้วก็จะมาพบหมอ
ภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับคืออะไรครับ
เป็นอาการที่เกิดการหยุดหายใจตอนที่เรานอนปกติทางเดินหายใจของคนเราจะหายใจทางจมูกเว้นแต่ว่าเกิดอะไรบางอย่างที่ทำให้เราหายใจทางจมูกไม่ได้เราก็ต้องอ้าปากเพื่อให้หายใจทางปากแทนนอกจากมีการอุดกั้นที่จมูกแล้วเนี่ยก็จะมีการอุดกั้นตรงบริเวณคอด้านหลังเวลาเรานอนลิ้นมันก็จะหล่นไปอุดฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะคือสาเหตุที่ทำให้เกิดการหยุดหายใจในบางคนเวลาหยุดหายใจแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดปัญหาอะไรแต่ในบางกลุ่มเวลามีหยุดหายใจแล้วเนี่ยออกซิเจนในเลือดมันต่ำลงมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ พวกนี้เนี่ยก็จะเกิดการขาดออกซิเจนตลอดคืนขาดออกซิเจนทุกๆคืนหลายสิบปีก็จะส่งผลต่อโรคต่างๆที่ตามมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะเกิดจากการที่เราขาดออกซิเจนเป็นเวลานานๆ
อาการแรกที่เขาบอกให้สังเกตคือการที่ขากระตุกขณะนอนหลับ
จึงแยกเป็นสองอันเนาะถ้าคนข้างๆบอกเราว่าเราขากระตุกอาจจะต้องมาหาสาเหตุเพราะว่าในคนไข้ที่มีการขากระตุกในผู้ใหญ่ครึ่งครึ่งนึงเป็นผลมาจากภาวะหยุดหายใจระหว่างการนอนหลับคือเวลาเราหยุดหายใจร่างกายเราก็ไม่อยากให้เราขาดออกซิเจนจนเสียชีวิตมันก็จะกระตุ้นให้เราตื่นการตื่นนี้ตื่นในระดับของคลื่นสมองแต่ไม่ได้รู้สึกตื่นขึ้นมาเหมือนเราตื่นนอนตอนเช้าพอกระตุ้นคลื่นสมองให้ตื่นปุ๊บมันก็จะมีการขยับของขาทุกๆครั้งที่ขาขยับก็คือเราหยุดหายใจที่นอนนอนอยู่เวลาเราเคลิ้มๆจะหลับแล้วรู้สึกเหมือนตกจากที่สูงงั้นคนละเรื่องกันเป็นเพราะปกติที่เจอได้ในทุกๆคนแต่มันจะไม่ก่อให้เกิดปัญหาเพราะว่าเรารู้สึกปุ๊บเราหลับต่อได้
อาการที่สองที่เขาบอกคือการนอนละเมอ
แบบที่เราอาจจะรู้จักกันดีคือนอนละเมอพูดหมายถึงว่านอนแล้วก็พูดพึมพำอืมเอาในกรณีที่มีแค่ละเมอพูดมันไม่ได้เป็นเพราะอะไรที่ผิดปกติอะไรชัดเจนที่น่าจะต้องกังวลมากกว่าคือนอนละเมอแล้วออกท่าออกทางร่วมกับถ้าเกิดสมมุติเราตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วเราถามคนไข้คนไข้บอกว่าเออเมื่อคืนฉันฝันเจอโจรแล้วฉันก็ชกหน้าโจรก็คือชกคนข้างๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นสัญญาณหนึ่งที่ต้องรีบมาหาหมอเพราะว่ามันจะเป็นอาการแสดงหนึ่งของโรคที่เกี่ยวกับความเสื่อมของระบบประสาท
ข้อต่อมาไม่ใช่อาการนะครับ แต่เขาบอกว่าคนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงก็นับเป็นกลุ่มเสี่ยงจริงไหมครับ
เราจะพบว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่เป็นความดันโลหิตสูงที่กินยามากกว่าหรือเท่ากับสองตัวจะมีภาวะหยุดหายใจระหว่างการนอนหลับภาวะความดันโลหิตสูงก็เป็นหนึ่งในข้อที่เราไว้ใช้คัดกรองคนไข้ที่มีความเสี่ยง
นอกจากนี้ผู้ที่มีภาวะอ้วนลงพุงก็นับว่าเสี่ยงเหมือนกันจริงไหมครับ
จะเป็นปัจจัยเสี่ยงของภาวะหยุดหายใจไขมันไม่ได้มาเกาะแค่ที่พุงอย่างเดียวไขมันจะเกาะตามลำคอทำให้ทางเดินหายใจเราแคบลงส่วนที่สองคือเวลาเรานอนหงายถ้าเกิดเราตัวใหญ่มันไม่สามารถมีแรงที่จะยกหน้าอกขึ้นเพื่อขยายปอดได้ ฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยจะมีความเสี่ยงของการที่แม้กระทั่งมีการหยุดหายใจสักนิดนึง เช่นช่วงนั้นแบบจมูกตัน ออกซิเจนในเลือดก็อาจจะหล่นจากหนึ่งร้อยลงไปถึงแปดสิบได้
ข้อที่ ห้า คืออาการปากแห้งคอแห้งในช่วงเช้า
มันเป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกเราว่าเรานอนอ้าปาก ปกติเราหายใจทางจมูก ปากเราปิด เราตื่นมาเราจะปากไม่แห้ง คอจะไม่แห้ง เพราะมันไม่มีอากาศเข้าไป เช้าไหนก็ตามที่เราตื่นมาแล้วปากแห้งคอแห้ง รู้ได้เลยค่ะ คืนนั้นเรานอนอ้าปาก ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ เช่นเป็นหวัด คนไข้ที่มีอาการเหล่านี้ไปเป็นให้หายอยู่ตลอดเวลาเนาะ ไม่ใช่เป็นเฉพาะช่วงหน้าฝน หรือเป็นภูมิแพ้อาจจะต้องมาหาหมอ เพราะเป็นสัญญาณหนึ่งว่ามีการอุดกั้นของทางเดินหายใจที่มันควรจะปกติ
ข้อสุดท้ายอย่างอาการอ่อนเพลียตอนกลางวันล่ะครับ
ใช่ค่ะ เวลาเรามีหยุดหายใจเนี่ย ค่าออกซิเจนในเลือดระหว่างที่เรานอนก็จะต่ำ เพราะว่ามันต้องตื่นมาหายใจ ตื่นในที่นี้หมายถึงว่าตื่นในระบบของคลื่นสมอง ต้องตื่นมาหายใจอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้มีการพักผ่อน เสมือนว่าต่อให้เรานอนกลางคืน เจ็ดชั่วโมง ก็เหมือนว่าเราไม่ได้พักผ่อน ไม่ได้นอนหลับ ตื่นเช้ามาไม่สดชื่น บ่ายๆก็จะมีอ่อนเพลีย หรือว่าบางคนบอกง่วงเหงาหานอนระหว่างกลางวัน
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่อง หก สัญญาณอันตรายบอกการเสี่ยงต่อภาวะหยุดหายใจขณะหลับที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ควรแชร์ต่อนะคะ เพราะว่ามันเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนเห็นถึงความสำคัญของการนอน ก็ควรจะมาตรวจว่ามีความเสี่ยงหรือมีภาวะหยุดหายใจระหว่างการนอนหลับหรือเปล่า เพราะว่าผลของการที่ขาดออกซิเจนน่ะ มันส่งผลรุนแรงมากๆในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้า โรคหลอดเลือดสมอง โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ หลอดเลือดหัวใจ ความจำเสื่อม ปวดหัวเรื้อรัง ความดันโลหิตสูง เบาหวาน มันจะมาจากการที่เราขาดออกซิเจนไปเป็นให้
รู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จกับคลิปพิเศษที่ไม่มีบนหน้าจอทีวี กดติดตามช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ข่าวที่เป็นจริงจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ ถ้ามีการแชร์ออกไป แต่ถ้าข่าวที่เป็นเท็จจะทำให้เกิดการสร้างความตื่นตระหนกต่อสังคม เพราะฉะนั้นการที่จะแชร์ข่าวจะต้องมีความมั่นใจก่อนว่าข่าวนั้นมีความเป็นจริง
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม